ช่วงนี้มาพบกับช่วงออกดี เดี๋ยววันนี้จะพาไปสวนอินทผลัมสวนหนึ่งนะคะ ตามไป คำเตือนอาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม ดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดู แต่ถ้าดูได้กรุณาไปลากผู้ปกครองมานั่งดูด้วย นะจ๊ะ การเดินทางนะคะ วันนี้เราจะเดินทางโดยการเดินตีนไปค่ะ เดินตีนไปค่ะ เดินตีนไปค่ะ ไปจนถึงลพบุรี จากสระบุรีเดินไปถึงลพบุรีค่ะด้วยความอึดของแต่ละคนแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ กายออกกำลังก็ออกกำลังกายมันก็ออกกำลังกายไม่ไหวก็ให้มันพักอยู่บ้าน พักกลางทางหมดเลย รอรถอยู่ค่ะ ไม่ใช่รถตู้นะรถจักรยานรถจักรยานรถจักรยาน ปั่นจักรยานไปให้ยีว่านี่ปั่นไปค่ะคนแรก การเดินทางนะคะ เราใช้การเดินทางถนนพหลโยธินนะคะ เส้นทางสระบุรีลพบุรี ถ้าเกิดใครไม่มีรถตู้หรือรถส่วนตัวนะคะแนะนำนะคะ
这次可真的睡着了。
ให้เดินค่ะ กูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้วว่าให้นอนก่อนนอนก่อนแล้วค่อยมากับกู ขึ้นรถแล้วนอนเลยเป็นไงเล่าเธอ โชเฟอร์คะเปิดเพลงหน่อยค่ะที่มันเป็นมีงูออกมาตื้ดๆอะค่ะตื้ดๆอะ ตื้ดๆอะค่ะ ที่ที่เราจะไปวันนี้จะไปสวนอินทผลัมสวนเกตพิชัยค่ะ คลิปนี้ไม่มีพี่บีพี่โบไปนะคะ เพราะว่าไม่ถูกกันค่ะเลยไม่อยากให้ไปด้วย ล้อเล่นล้อเล่นพี่บีพี่โบไม่อยู่ค่ะพอดีว่ามาทำงานก็เลยพี่บีพี่โบไปทำธุระอีกที่หนึ่ง
น้องกี่หมูย่างเกาหลี
เรื่อง แม่ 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 เอาสวนอินทผลัมก่อนมึงอย่าเพิ่งหนองกี่ โอ้โธ่จ้องแต่จะแดกแต่หมูกระทะ ก่อนถึงสวนอินทผลัมเกียรติพิชัยนะคะสวนอินทผลัมเกียรติพิชัยจะเลยทางเข้าวัดพระพุทธบาทมา500 เมตรค่ะให้ชิดซ้ายเลยนะคะสวนจะเห็นชัดทันทีเลยค่ะว่าเป็นสวนอินทผลัมไป ถึงแล้วจ้าสวนจ้า มาเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆสวน ไปดูบรรยากาศรอบๆสวน แล้วก็จะพาไปดูผลอินทผลัมของที่นี่ผลของอินทผลัมนะคะ กรอบหวานอร่อย
对不起，我真的对不起你。
เมื่อกี้สอบถาม พี่ที่ดูแลสวนนะคะเขาบอกว่าสวนนี้ผลไม้ในสวนนี้จะสุกประมาณวันที่ 20 ทั้งสวนนะคะ ซึ่งจะเป็นผลไม้ที่เยอะมากของเดือนนี้นะคะ แล้วก็สามารถมาซื้อได้แวะซื้อได้เลยค่ะอยู่ดูถนน หาง่ายๆค่ะ เจอง่ายมาก เดี๋ยวจะพาไปดูสวนข้างล่างกันบรรยากาศดีมากค่ะตอนนี้นะคะ คือแบบว่าเป็นสวนที่ร่มรื่นดีจริงๆอยากให้ทุกคนมา อันนี้ยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่เลยอ่ะ สอบถามมาแล้วนะคะว่าอินทผลัมอันนี้เป็นของสายพันธุ์อะไร สายพันธุ์อันนี้จะเป็นสายพันธุ์บาฮีนะคะ จากประเทศอังกฤษ ซึ่งจะมีรสชาติกรอบหวานแล้วก็อร่อย เดี๋ยวลองชิมให้ดู โอ้กรอบจริง กรอบจริง ถ้าเกิดใครมาสวนที่นี่นะคะ เขาจะขายเป็นจันเป็นโล เป็นโลนี่คือใส่กล่องนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ทั้งจันเลยอย่างนี้นะ นี่ ยกจันอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่ากี่โลนะ แต่จะขายในราคา250นะคะ นี่แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นกล่อง ก็จะใส่กล่องละ1 โลนะคะ จะมี กล่องละ250 บาท นี่ค่ะ ตีตาว่าอินทผลัมสวนเกตพิชัยค่ะ250เองอ่ะ ถูกอ่ะ นอกจากมีอินทผลัมแบบสดแล้วนะคะ ก็จะมีแบบเชื่อมด้วย แบบเชื่อมนี้กล่องละ50 บาท ส่วนมีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งเดี๋ยวพาไปดู นอกจากมีแบบสดแล้วก็แบบเชื่อมแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เป็น signature เดินเข้าไปในสวนแล้วหิวกระหายน้ำมากเลย
对不起，
มีเหมือนกันค่ะน้ำอินทผลัม
我真的对不起你。
ขวดละ15 บาทจ้ะแล้วก็7 ขวด100 บาท หอมหวานเลิศจากเข้าไปในสวนแล้วถ่ายรูปได้แล้วแต่ละที่นะคะ แต่ละจุดก็จะมีแบบว่าแลนด์มาร์คให้ทุกคนถ่ายรูปด้วยนะคะ
โอ้เหมือนตอนกินมะม่วงเปรี้ยวอ่ะ
น้ำอร่อย ยังอีก ยังไม่ลุกให้กูนั่งอีก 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 นะคะสวนอินทผลัมของเกตพิชัยนะคะใครที่อยากทานอินทผลัมแบบสดๆใหม่ๆกรอบๆอร่อยๆนะคะ เชิญได้เลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถแวะสอบถามได้เลยนะคะ ถูกแถมอร่อยด้วย แล้วพบกันใหม่กับรายการออกดี ใน EP ใหม่ บ๊ายบาย